สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแอปตัวหนึ่งนะ ชื่อว่าแอป Freedom นะครับ มันคือแอปโกง In-App Purchase นะครับนั่นเองนะครับ พวกซื้อเพชรซื้อตังในเกมนะ เราก็จะมารีวิวกันวันนี้ผมให้ไปดูตัวแอปก่อน อันนี้การ์ดของผม ผม backup ไว้ในนี่นะครับ KineMaster เนี่ย นี่คือตัวไฟล์ของผมนะครับ เห็นไหมครับ Freedom เนี่ย กดเข้าไป เห็นไหม Game Store ไว้ ผมก็ติดตั้งไปแล้ว นะ นี่ครับ คือหน้าตาของแอป Freedom เราเข้าไป แอป Freedom นี่ครับ มันก็จะมีแอปต่างๆที่สามารถ เข้าไป In-App Purchase ได้นะ ก็จะมีเนี่ยครับ list ตาม list นี้เลย ขอบอกไว้ก่อนนะครับ แอป Freedom เนี่ย ต้องรูทเครื่องก่อนนะ ถึงจะใช้งานมันได้นะครับ ตรงนี้วันนี้ผมก็จะมาทดสอบSubway Surfer ก็แล้วกัน เกมฮิตๆนะ แล้วก็เข้า Subway Surfer มันก็จะโหลดแป๊บนึงนะครับ รอสักแป๊บ ตอนนี้กำลังเข้าเกมอยู่ แอป Freedom สามารถโหลดได้ที่ไหนไม่มีใน Google Play แน่นอนนะ เพราะมันเป็นแอปเถื่อน สามารถได้โหลดได้ตามGoogle Search หา เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้ก็ได้นะ โอเค ก็รอนิดนึงนะ ใช้เวลาพอสมควรเลยล่ะ แล้วก็เข้าแอปมา Subway Surfer นะ ก็จะเป็นภาคใหม่ นี่เพิ่งโหลดเสร็จเลย Subway ยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้เล่นเลยครับ ก็รอโหลดนิดนึงนะครับ พูดถึงเนี่ย แอป Freedom เนี่ย สามารถใช้ได้ทุกเกมไหม ก็บอกตรงนี้เลยไม่ได้ทุกเกมนะ อย่าง เกมพวกที่มัน Clash of Clans อย่างเงี้ย ที่มันมาขาย In App โดยเฉพาะเงี้ย โอ้โห มันเขาระบบป้องกันมันดีมากเลย ก็คงยากอะครับ แต่แอป Subway Surfer นี่สามารถทำได้นะครับ กราฟิกผมอาจจะแหลกนิดนึงนะครับ เพื่อนๆก็ ยอมรับได้นะครับ เพราะผมอัดจากแอปเลย แหลกนิดนึง อันนี้ผมจะ ตายก่อนดีไหม ตายไปเลย ตาย ย้อนกลับอีก ตาย เอ้า เอาเล่นไปก่อน โอ้โห อันนี้เล่นสเก็ตบอร์ดแล้ว มันต้องให้เล่นตามไปก่อนนะ ขอเวลาสักครู่หนึ่ง แป๊บนะ ชนนาที ชนอะ เดี๋ยวชนให้มันจับ จับแล้วนะ กราฟิกอาจจะแหลกนิดนึง เพราะว่าผมใช้แอป อัดวิดีโอหน้าจอในการถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ แท็บไป ไม่ต้องสนใจครับ ไป home ก่อนเลย เราก็จะมาซื้อ พวกเพชรพวกตังกัน เราเข้าไปที่ shop นะ นี่ครับ ก็จะมี ขายนะ ไหนอะ ไหนเพชรอะ นี่ครับ coin เราก็จะไปเข้า coin นี่ครับ ก็จะเป็น 4 70,000 คอ มันมีราคาตั้งแต่ราคา 40 บาท 199 799 1,199 3,900 นะ นี่ครับ กุญแจ ก็จะมี 650 คีย์อะไรประมาณนี้ ราคามันก็สูงนะ ถ้าผมใช้ตังค์ซื้อนี่ก็ไม่มีปัญญาซื้อแน่นอนนะ อาจจะตามเขาไม่ทัน เราก็ กดไปที่นี่ก่อน มันก็จะเข้าแบบ in app ให้เรา บึ้ม เราเมื่อกดมาหน้านี้นะครับ มันก็จะเห็นเพื่อนๆก็จะเห็นแบบ ขึ้น free card XXX 5456 อะไรประมาณนี้ ราคาก็ 3,900 นะ ประมาณกี่ coin เนี่ย 1,200,000 ก็ เพื่อนๆสงสัยว่า ซื้อบ้านเนี้ย จะมาหักเราสิ้นเดือนไหม ไม่นะ เพราะว่า ผมไม่ได้ผูกบัญชีบัตรเครดิตด้วยตัวนี้ แล้วก็ไม่ได้ผูกบัญชีซิมของผมด้วย ซิมไม่มีตังค์ด้วยครับ ผมใช้ระบบเติมเงินนะครับ ไม่ใช่รายเดือน สำหรับเพื่อนๆรายเดือนเนี่ย ระวังนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ขึ้นไอ้ free card เนี่ย XXX เนี่ย โห แย่เลย <laughs> แย่เลยนะครับ ต้องดูให้ขึ้น free card XXX 5456 อะไรประมาณนี้ก่อนนะ ถึงจะซื้อได้นะครับ ไม่งั้นเรื่องจะบานปลายได้นะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปขอตังค์คืนอะไรประมาณนี้อีก อันนี้ก็เราก็ ดำเนินการซื้อเลย บึ้ม ซื้อสำเร็จนะครับ ก็จะรอแป๊บนึง นี่ครับ ตังค์ขึ้นมาแล้วครับ 2,000,013 บาท เอ้ย ขอโทษนะครับ 1,200,013 บาท เมื่อกี้ยังมี 13 บาทอยู่ เพื่อนๆดูนะครับ กุญแจมี 5 ผมก็จะไปซื้อกุญแจ เอาแพ็คใหญ่สุดเลย รวย รอแป๊บนึงนะครับ ก็จะขึ้นมาปึ้ง ก็จะขึ้นประมาณเดิมนะครับ อันนี้เป็น 650 คีย์นะครับ 650 อันกุญแจ ราคา 3,900 นะ ก็จะขึ้น free card XXX เหมือนเดิมนะ แล้วก็กดดำเนินการต่อไป บึ้ม โอ้ นี่ครับ 600 กว่า เป็นไงครับ เยอะไหม เยอะนะ <laughs> เราก็จะไปดู ตอนนี้เราซื้อเสร็จแล้ว เราลองเล่นมัน ว่ามันใช้งานได้จริงเปล่า ผมไปซื้อตัวเลย เอาตัวเทพๆอ่ะ ลูซี่อะไร ตัวเนี่ยครับ ไอตัว ไอแขก 900,000 ลองซื้อ ก็ซื้อได้ปกติ ใส่ชุดเท่ๆไปเลย ชุดลายเสือ เราลองไปดูบอร์ดมั่ง บอร์ดอันไหน นี่ครับ รุ่นไอเคไปเลย โอเคนะ เราจะไปลองเล่น ปึ้ม ปึ๊บ ปึ๊บ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะ ปึ๊บ อ๋อ ก็เนี่ยครับ ก็โอเคนะ เราผมลองเล่นให้ดูใหม่ แป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะนานนิดนึงนะ บึ๊บ ชึบ ชึบ สงสัยว่า กุญแจใช้ได้ไหม คือตายปุ๊บ กุญแจใช้ได้ อะไรใช้ได้ปกติครับ เหมือนเราซื้อของมันเลย โอเคนะ โอเค เอ้ย ประทานโทษครับ โฮม ก็โอเคนะ ก็ ถือว่า เป็นการเอา อะไร มาบอกต่อกันนะครับ เพราะมันใช้ได้จริงนะสำหรับเกมนี้ ก็ shop ลองเข้าไปดู shop ใหม่ บูทเบิร์ดอะไรสามารถใช้ได้หมด นี่ครับ อัพเกรด บายบายบาย ซื้อ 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 อะไรประมาณนี้ สามารถใช้ได้หมด สำหรับวันนี้ก็ขอให้ เพื่อนๆนะครับ ที่สนใจสามารถเอาไปทำตามได้นะครับ ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ